ยอดร้าย ยอดรัก บทที่ 4หล่อ หล่อมากเลยยายขวัญ แน่ใจเหรอว่าแกเก็บมาจากข้างทางน่ะ มือเรียวที่ถือทัพพีคนแกงจืดลูกเงาะอยู่นั้นชะงัก เมื่อเสียงคุ้นหูของเพื่อนสาววีดไว้มาแต่ไกล ใบหน้าสวยหันมามองก่อนจะหันกลับไปสนใจกับแกงในหม้อต่อ ใช้ทัพพีตักน้ำแกงใส่ช้อนอีกทอดหนึ่งเพื่อชิมรส ปรุงเพิ่มอีกเล็กน้อยเมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้วจึงปิดไฟ ขวัญจิราหันกลับมาถามกัญญารัตน์เสียงใสใบหน้ายิ้มแย้ม ใครกัน แม้จะรู้ว่าเพื่อนหมายถึงใครแต่ก็ยังอยากจะถาม ก็จะใครซะอีกล่ะ ผู้ชายคนที่เธอเล่าให้ฟังไง เห็นก้มๆเงยๆอยู่แถวแปลงดอกไม้น่นแน่ กัญญารัตน์ค้อนใส่คนที่กำลังจัดโต๊ะอาหารวงใหญ่ แล้วลิลลี่ล่ะไม่มาด้วยกันหรอ เห็นบอกว่าจะมาพร้อมเธอนี่ คนถูกค้อนทำไม่รู้ไม่ชี้ถามหาเพื่อนรุ่นน้องที่หล่อนเป็นคนชักจูงให้มารวมกลุ่มกันกับกัญญารัตน์หน้าตาเฉย อยู่นี่ค่ะพี่ขวัญ ผู้มาใหม่เข้าไปสวมกอดขวัญจิราอย่างคิดถึง ดวงหน้าอ่อนเยาว์นั้นโน้มเข้าไปหอมแก้มพี่ขวัญของหล่อนฟอดใหญ่ ไม่เจอกันหลายวันแก้มพี่ขวัญยังหอมเหมือนเดิมคนถูกหอมปล่อยเสียงหัวเราะคิกคัก จักจี้หน้าลิลลี่คนพูดไม่พูดเปล่าทำคอย่นเหมือนเช่นทุกครั้งที่ถูกรุ่นน้องแสดงความรักความรู้สึกที่หล่อนมีให้กับลลิตานั้นคือความรู้สึกเดียวกันกับที่มีให้กับกสาร หลายคนอาจสงสัยว่าแค่รู้จักกันจะรักกันมากมายอย่างนั้นเชียวหรอ ไม่เว้นแม้แต่กัญญารัตน์ อะไรจะรักกันขนาดนั้นยะ คนค่อนแคะไม่พูดเปล่า ส่งค้อนวงโตให้เป็นของกำนันซะด้วย ขวัญจิราจำได้ว่าหล่อนตอบเพื่อนสาวไปเสียงหนัก มันก็เหมือนกับการที่วันหนึ่งมีคนมาแนะนำเพื่อนใหม่ให้เรารู้จัก คนแปลกหน้าคนหนึ่งที่เราไม่คิดว่าวันหนึ่งจะกลับกลายมาเป็นเพื่อนสนิท ผูกพันห่วงใยและลงท้ายด้วยการเป็นเพื่อนรัก ระหว่างที่กำลังสาธยายให้เพื่อนรักเข้าใจอยู่นั้น ก็รู้สึกถึงวงแขนกลมกลึงของอีกฝ่ายที่โอบกอดมาจากด้านหลังเสียงใสของเพื่อนที่ค่อนแคะอยู่เมื่อครู่เปลี่ยนเป็นสั่นเครือ เหมือนแกกับฉันใช่ไหมขวัญ หมั่นไส้ กัญญารัตน์ย่นจมูกใส่คนทั้งสองก่อนจะเดินเข้าไปยกโถข้าวในครัว สองสาวยิ้มให้กันและลลิตาก็เป็นคนเดินตามไปสวมกอดและหอมแก้มกัญญารัตน์เหมือนที่ทำกับขวัญจิราเมื่อครู่ สวัสดีครับ เสียงชายหนุ่มผู้ถูกลืมดังขึ้น เขาเดินเข้ามาตั้งแต่ที่หญิงสาวท่าทางอ่อนวัยกว่าเพื่อนที่ถูกเรียกว่าลิลลี่ สวมกอดและหอมแก้มขวัญจิรานั่นแหละหากไม่มีใครในสามสาวสังเกตเห็นเขาเลยสักนิด คุณจรณิน สองสาวต่างวัยที่อยู่ในครัวเมื่อครู่ไม่รู้ว่ามายืนยิ้มเพลอยู่ข้างขวัญจิราตั้งแต่เมื่อไหร่ กัญญารัตน์และลลิตาสะกิดเบาๆที่เอวเจ้าของบ้านสาว เป็นสัญญาณบอกให้แนะนำชายหนุ่มรูปหล่อตรงหน้านี้ หล่อนปลายตามองเพื่อนและรุ่นน้องอย่างหมั่นไส้ ก่อนจะแนะนำให้อย่างไม่เต็มใจนัก ใจนึกอยากจะแกล้งทำเฉยเสียเลย เมื่อรู้จักกันเรียบร้อยแล้ว คนทั้งหมดก็ทรุดตัวลงนั่งที่โต๊ะอาหารขนาด4คนนั้น กลางโต๊ะมีแกงจืดลูกเงาะชามใหญ่ น้ำพริกกะปิ2ถ้วย เพื่ออำนวยความสะดวกในการตักสำหรับทุกคน จานผักอันประกอบไปด้วยแตงกวา ถั่วฝักยาว มะเขือ และสารพัดผักที่หญิงสาวจะหาได้จากตู้เย็น เพราะ2วันมานี้หล่อนไม่ได้ไปจ่ายตลาด ไข่เจียวชะอมที่ถูกหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมขนาดพอคำ มะเขือยาวชุบไข่ทอด และผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้งดูน่าทาน คนทั้งสี่คุยกันอย่างถูกคอ ราวกับรู้จักกันมานานนับปี เสียงหัวเราะของสามสาวดังมาเป็นระยะระยะ จนแสงดาวที่ถอนหญ้าอยู่ที่แปลงดอกไม้อดไม่ได้ที่จะแปลกใจ หรือว่าคุณผู้ชายที่หล่อๆคนนั้นจะเป็นเพื่อนกับคุณขวัญมานานแล้ว คิดแล้วเจ้าตัวก็ส่ายหน้ากับตัวเองจนผมกระจาย แล้วเราจะไปยุ่งเรื่องของเจ้านายทำไม ขอแค่คุณขวัญดีกับเธออย่างนี้ต่อไปเท่านั้นก็น่าจะพอแล้วนี่นา หลังอาหารเย็นขวัญจิราก็ถือถาดทับทิมกรอบในถ้วยแก้วขนาดย่อม4ใบเข้ามาหา จรณิน กัญญารัตน์ และลลิตาที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่น ดูเหมือนคนทั้งสามจะเข้ากันได้ดีเสียเหลือเกิน ตอนทานข้าวก็ทีนึงแล้ว ลลิตาและกัญญารัตน์ขยันหัวเราะให้กับมุกของชายหนุ่มที่ไม่ค่อยจะขันนักจนน่าหมั่นไส้ แม่ครัวใหญ่วันนี้มีของหวานอะไรจ๊ะ กัญญารัตน์ถามพลางช่วยเพื่อนยกของหวานออกจากถาด แห้วที่ถูกหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆมีสีเขียวสลับแดง ถูกห่อหุ้มด้วยแป้งวาวใสดูคล้ายเม็ดทับทิมลอยอยู่ในน้ำกะทิ ผสมกับลูกตาลและเนื้อขนุนที่ถูกหั่นเป็นเส้นขนาดพอดี มีน้ำแข็ง 2-3 ก้อนลอยอยู่ตรงกลาง ทับทิมกรอบค่ะ ตอบเพื่อนรักไกลๆพร้อมกับเลื่อนถ้วยไปวางตรงหน้าชายหนุ่มคนเดียวในที่นั้น ทับทิมกรอบในถ้วยแก้วใสที่วางอยู่ตรงหน้าของชายหนุ่มมีสีสันน่าทาน ลองชิมสิคะ แล้วจะรู้ว่าไม่ได้อวด แม่ครัวใหญ่ว่ายิ้มยิ้ม พี่ขวัญคะพี่ขวัญ เสียงเรียกเหมือนตกอกตกใจนักหนาของลลิตา ทำให้นักเขียนสาวหันไปมอง ในตาสีน้ำตาลใสฉายแววฉงน คิ้วเรียวเลิกขึ้นเป็นเชิงถาม พี่ขวัญทำน้ำตาลหกหรือเปล่าคะ ทำไมมันหวานจัง คืนนี้ลิลลี่กลัวมดขึ้นไปกัดเรา ลลิตายิ้มจนตาหยี ปลายตามองจารณินอย่างรู้ทัน ก็แหม เล่นทำตาหวานใส่พี่ขวัญของหล่อนต่อหน้าต่อตาแบบนี้ ในตามันก็ชักจะรู้สึกร้อนๆขึ้นมาเหมือนกันนี่นา กัญญารัตน์หัวเราะชอบใจ แหมเจอยายลิลลี่แย่งมุกไปก่อนแบบนี้เลยอดแหย่แม่เพื่อนรักเสียดายจริงๆ คนถูกแซวตีหน้าซื่อราวกับพูดกันคนละภาษาฟังไม่รู้เรื่องซะอย่างนั้น หากยังอดค้อนไปถึงจรานินที่นั่งยิ้มอยู่เงียบๆไม่ได้ นี่ก็เหมือนกัน ไม่รู้จะยิ้มทำไมนักหนา คอยดูเถอะยายลิลลี่คืนนี้จะให้นอนพื้นซะให้เข็ด เฮ้อสามสาวล้มตัวลงนอนบนเตียงนอนหนานุ่มของขวัญจิราพร้อมกันหากคนถอนใจกลับเป็นคนที่นอนอยู่ริมเตียงด้านขวา ถอนใจทำไมครับพี่รัฐ เป็นอะไรหรือเปล่ารัฐสองสาวต่างวัยถามขึ้นพร้อมกันกระแสเสียงเปี่ยมไปด้วยความห่วงใย หากภาพที่ทำให้กัญญารัตน์อดขำไม่ได้ก็คือ การยกมือข้างหนึ่งขึ้นเท้าศีรษะ เอียงคอมองมาทางหล่อนที่เหมือนกันราวกับนัดหมายของคนทั้งสองรอยยิ้มขบขันปรากฏขึ้นบนใบหน้างามของกัญญารัตน์ ขวัญจิราเลิกคิ้วแทนคำถามในขณะที่ลลิตาย่นคิ้วอย่างสงสัยและคนหงุดหงิดตามประสาคนใจร้อน ขำเธอสองคนน่ะ แหม น่าจะเอากระจกมาส่องท่าทางเหมือนกันยังกะแฝด คนถูกมองตอบอย่างไม่ต้องรอให้หนึ่งในสองสาวเอ่ยถาม สองสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเหมือนกันอย่างกะแฝดมองหน้ากันก่อนจะหัวเราะบ้าง ตกลงว่าเธอเป็นอะไรไม่ต้องมาเบี่ยงเบนประเด็น คราวนี้ขวัญจิราถามจริงจัง นั่นน่ะสิคะบอกมาซะดีๆนะคะพี่รัฐไม่งั้นเราไม่ยอมจริงๆด้วยลลิตาเสริมขึ้นอย่างสนับสนุนเต็มที่ เปล่าฉันก็แค่ไม่อยากไปทำข่าวอีตานักร้องวงร็อกบ้าบออะไรนั่น คนพูดย่นจมูกเมื่อนึกถึงหน้าตาของนักร้องดังก็ยอมรับนะว่าหล่อ แต่หล่อนไม่ชอบเพลงร็อกหน้าตาก็ออกจะตี๋ดันมาร้องเพลงร็อกฮึเข้ากันซะเหลือเกินล่ะ เธออคติกับเขาหรือเปล่าขวัญจิราเปรยขึ้นเรียบๆด้วยรู้ว่าเพื่อนรักไม่ชอบแนวเพลงประเภทร็อกก็เป็นไปได้ว่าหญิงสาวจะอคติกับคนร้องเหมือนที่ไม่ชอบแนวเพลง นั่นน่ะสิคะลลิตาเอ่ยขึ้นอย่างเห็นด้วยจนคนที่ท่าทางเหมือนจะมีเรื่องกลุ้มใจอดแหวน้องสาวคนเล็กไม่ได้ นี่แน่น้อยหน่อยนะยายลิลลี่หัดคิดเองซะบ้างสิ มันน่าส่งไปเป็นกองกำลังเสริมปราบปรามโจรก่อการร้ายทางใต้นักเชียว พี่ขวัญจ๋าลิลลี่โดนว่า หญิงสาวผู้อ่อนวัยกว่าหันไปซุกตัวเข้าหาขวัญจิราราวกับเด็กเล็กๆที่กำลังถูกทำโทษจนต้องหาที่หลบภัย เขาออกจะรอนะคะพี่ขวัญหันไปบอกพี่สาวอีกคนราวกับจะฟ้อง ร้องเพลงก็เพราะ ลิลลี่ยังชอบเลยลลิตาเอ่ยต่อเสียงใส ดวงตารีเรียวอย่างคนที่มีเชื้อสายจีนรีลงอย่างเคลิบเคลิ้มก่อนจะครวญเพลงของนักร้องหนุ่มเบาๆอย่างยั่วเย้า พอเลยพอเลยยายลิลลี่นอนนอนนอน กัญญารัตน์ไม่พูดเปล่า มือเรียวดึงผ้าห่มคลุมหัวน้องสาวและเก็บชายผ้าห่มผืนใหญ่ไว้ใต้หมอน พูดมากดีนัก พึมพำเบาๆ ก่อนจะหันหลังให้หญิงสาวอีกคนที่นอนมองอยู่ ดวงตากลมโตภายใต้แพรขนตาหนา ที่ล้อมกรอบอยู่ฉายแววบางอย่าง ที่ทำให้หล่อนไม่อาจจะทนสบตาด้วย บ้าจริงๆ คิดผิดหรือคิดถูกกันแน่เนี่ยที่พูดออกไป คราวหน้าจะมีอะไรจะไม่บอกแล้วล่ะ จะปล่อยให้อยากรู้จนกระอักเลือดตายไปต่อหน้าเลย คอยดู ขวัญจิราพลิกตัวไปมาในความมืด ดึกมากแล้ว แต่หล่อนก็ยังไม่อาจข่มตาหลับได้ คำพูดฝากรักของคริสดังสลับกับใบหน้าคมคล้ำ และแววตาขี้เล่นของจรณินวนเวียนกันไปมาซ้ำๆ สับสนกับหนึ่ง คือคนรักที่แม้จะห่างไกล และความรู้สึกที่เคยมีเริ่มจางหาย แต่ก็ยังไม่ได้ตัดความสัมพันธ์กันเด็ดขาด สรุปว่าหล่อนและเขาก็ยังอยู่ในฐานะของคนรัก และอีกหนึ่งก็คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นรวดเร็วราวสายฟ้าฟาด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าความรู้สึกดีๆแบบรักแรกพบ ที่เคยแต่บรรยายในนิยายนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเอง